เบ๊นโบ๊ทฟังเด็กคุยมาแล้วครับ พบกันเป็นประจำทาง YouTube อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐโรจน์ สุขมาครับ ชื่อเล่นชื่อน้องก๋วยเตี๋ยว อายุแปดขวบ อยู่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศธนบุรี ป สาม ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมีสุขถนอมจิตดี อยู่ชั้นป สองทับสามค่ะ ที่โรงเรียนผ่าฤทัยเชียงใหม่ค่ะ ชื่อเด็กชายวริทัศน์จันทังว่าครับ เล่นชื่อน้องตุลครับ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีครับ ชั้นอนุบาลสองครับ
เด็กชายวิรากรครับ มิกครับวัจอามครับป สองครับ
บอกเรื่องของตัวเองสองเรื่องจริงหนึ่งเรื่องไม่จริง
มีสองเรื่องจริงและหนึ่งเรื่องไม่จริง เราอ่ะจะมาเดาเรื่องไม่จริงกันนะ
ข้อที่หนึ่งสีที่หนูชอบคือสีดำ ข้อที่สองหนูชอบกินเผ็ด เผ็ดอย่างเช่นส้มตำปูปลาร้าและยำปูม้า ข้อที่สามบ้านหนูมีแมวสองตัวค่ะ
โอเค เพื่อนๆเลือกข้อไหนกันบ้างครับ
นั่นสิเรื่องไหนที่เป็นเรื่องไม่จริงนะช่วยกันทายหน่อยสิ
สองครับ
ข้อสองครับ
เบนขอเดาข้อสามนะ
ข้อสองครับ
ข้อสามเนี่ยอะไรอะแมวกินเผ็ดใช่ป่ะแมวกินเผ็ด
ไม่ใช่ค่ะ
นั่นมันข้อสองบวกข้อสาม
ตัวค่ะ
เดาป๊อกเดาข้อหนึ่งข้อหนึ่งเป็นเรื่องไม่จริงข้อหนึ่งชอบสีดำไม่ใช่เรื่องจริงหรอกจะบอกให้
นั่นน่ะสิโบ๊ทก็เลือกข้อหนึ่งเหมือนกันล่ะ
ยังชอบสีดำเลย
อืออยากรู้จังเลยต้องเฉลยแล้วมั้ง
ใช่เฉลยเลยครับ
ข้อที่สามค่ะ บ้านหนูไม่มีแมวสองตัวค่ะ เพราะว่าหนูกลัวแมวค่ะ
เย้เบนถูกเบนเลือกข้อสาม
เฉยเลยอ่ะ
ใครตอบสามมั้งใครตอบสามมั้ง
เบนเบนเบน
ชอบกิน
หนูชอบกินเผ็ดค่ะส้มตำปูปลาร้าเผ็ดๆยังกินได้ค่ะ
ใส่พริกเยอะไหม
ใส่พริกเยอะค่ะ
สาม
ก็เป็นสี่หรือว่าห้าเม็ดค่ะ
โอ้
ส้มตำมันเป็นยังไงอะเอาส้มไปตำในครกใช่เปล่า
ไม่ใช่ค่ะ ส้มตำมันจะเผ็ดๆค่ะ
ชอบกินยำปูม้าเหรอ
ใช่ค่ะ ถ้าหนูชอบกินก็หนูก็เคยกินปูสดๆที่เขาเอาไปล้างกับกุ้งสดๆค่ะ
กินเป็นๆเลยเหรอใช่เปล่า
ใช่ไม่ค่ะ ตายแล้วค่ะ
ตกกระจายหมดเลยอ่ะหนูก็ยังกินนี่แบบกล้ามยังดุกดิกดุกดิกอยู่เลยเนี่ย
ผมผมสามารถกินข้าวเองได้ครับ ข้อสองผมสามารถอาบน้ำอาบน้ำเองได้ครับ ข้อสามผมสามารถขับรถไฟได้ครับเลือกข้อสามค่ะ
ผมว่าข้อสาม
ใจเย็นๆใจเย็น
สามครับ
ก็สามเหมือนกันค่ะมันก็ข้อสามเหมือนกันค่ะ
โบ๊ทอะโบ๊ท
โบ๊ทก็ข้อสามเหมือนกัน
ป๊อกกับป๊อก
ๆบอกว่าต้องเป็นข้อสองแน่เลยอาบน้ำเองได้ไม่ใช่เรื่องจริงหรอก ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เลยอ่ะเพราะบอกว่าขับรถไฟได้รถไฟอาจจะเป็นรถไฟของเล่นก็ได้นะ
นั่นนะจี
จริงด้วยอ่ะน่าคิดเหมือนกันนะเนี่ย
น้องก๋วยเตี๋ยวน้องมิสุกน้องมิกอาจจะผิดก็ได้นะเปลี่ยนเปล่าเปลี่ยนเปล่า
ไม่เปลี่ยนค่ะ
โบ๊ทเปลี่ยนดีกว่าโบ๊ทเปลี่ยนโบ๊ทเอาเออ
ครับ
เอาข้อหนึ่งแล้วกันกินข้าวเองได้ไม่จริงหรอก
อยากรู้แล้วล่ะว่าเรื่องไหนนะที่เป็นเรื่องไม่จริง
นั่นนะสิงั้นน้องตุลเฉลยเลยครับ
พ่อผมสามารถขับรถไฟไม่ได้ครับรถไฟมันต้องวิ่งบนรางที่บ้านมันไม่มีรางครับ
อ๋อที่บ้านไม่มีรางก็คือข้อสามนั่นเอง
ข้อสามนั่นเอง
โอ้ยถูกกันหมดเลยอ่ะ
เบนไม่น่าคิดเยอะไปหน่อยเลยอ่ะมีเพื่อนๆคนไหนถูกบ้างอะครับ
แล้วน้องตุลกินข้าวเองได้แล้วเหรอ
กินได้แล้วครับ
แล้วน้องตุลอาบน้ำเองเหรอทุกวันนี้
ครับ
เก่งจังเลยอ่ะป๊อกยังอาบน้ำเองไม่เป็นเลยอ่ะ
สงสัยพี่ป๊อกคงจะต้องไปอยู่อนุบาลแล้วค่ะ
ว้าแย่จังเลยอ่ะไปเรียนอนุบาลใหม่อ่ะ
กับห้องน้องตุนไหมห้องน้องตุนเป็นห้องอนุบาลสอง
ไปเรียนกับห้องน้องตุนซะแล้ว
ข้อหนึ่งตอนเด็กๆผมกลัวหน้ากากข้อที่สองผมกินข้าวสองทัพพีทุกวัน ข้อที่สามผมเล่นเปียโนไม่เป็นครับ
โอเคเพื่อนๆว่าข้อไหนกันครับ
หนึ่งค่ะ หนูเลือกข้อหนึ่งค่ะผมเลือกข้อสามครับ
หนึ่งแล้วกันกลัวหน้ากากอ่ะ
ตอนนี้ไม่กลัวแล้วหน้ากากตอนนี้ตอนนี้กลัวอะไรกลัวผีกระสือ อ่ะป๊อกเลือกข้อสองดีกว่ากินข้าวสองทัพพีไม่ใช่เรื่องจริงหรอกจริงๆแล้วต้องกินประมาณห้าทัพพีจะบอกให้
งั้นเลือกข้อสองละกันข้อสอง
อยากฟัง
ข้อสอง
อยากฟังเฉลยแล้วเรื่องไหนนะที่เป็นเรื่องไม่จริงเฉลยเลย
ข้อสามครับ
ว้าว ข้อสามใครถูกอ่ะ
เมื่อกี้เห็นน้องตุนถูก
ข้อสาม
คนเดียวเลยอ่ะ
สาม
ถูกคนเดียวเลยน้องตุนน่ะ สรุปแล้วเล่นเป็นหรือไม่เป็นน่ะเปียโนอ่ะ
เป็นครับ หลายเพลงครับ
เพลงอะไรเก่งสุดอ่ะเล่นเพลงอะไรเก่งสุด
เมาคีเมาคีล่าสัตว์
อีกแล้วเหรอ
โดเรมีฟาซอนลาทีโดโดทีลาซอนฟามี
มาไล่โน้ตทำไมเนี่ย
อันนี้มันเป็นบทสวดขอมหรือเปล่าครับ
สวดขอม
เปล่าครับผมมีช่องของตัวเองด้วยเคที่ครับ
เอ ดี
ตัว เค ตัว ที ตัว ซี ตัว แอล ตัว ยู ตัว บี ครับ
อ๋อ เค ทีกับก๋วยเตี๋ยวนั่นเองก๋วยเตี๋ยวครับ
แล้วเล่าให้ฟังหน่อยสิเรื่องหน้ากากอ่ะป๊อกอยากรู้เรื่องหน้ากากอ่ะ
ใช่ใช่เบนก็อยากรู้เรื่องนี้เหมือนกันน่ะ
ก่อนหน้านี้ผมไปอยู่ที่อื่นแล้วแถวแถวนั้นเขาจะมีบ้านบ้านหนึ่งที่มีไอ้เด็กๆเขาไปอยู่ข้างในตอนที่พ่อแม่ไม่อยู่วันหนึ่งพ่อแม่ผมส่งผมไปที่นั่นแต่ว่ามีพี่คนนึงเขาใส่หน้ากากผมกำลังนอนกลางวันอยู่ประมาณอนุบาลสองแล้วเขาก็มาหลอกก็เลยกลัวไปเลย
น้องก๋วยเตี๋ยวกลัวผีเปล่า
ไม่กลัวแล้วครับตอนนี้
ไม่กลัวเหรอน้องมีสุขกลัวผีเปล่าตอนเนี้ย
กลัวค่ะวันนี้เพิ่งฝันซอมบี้ไปเองตอนนั้นก็ฝันผีกระสือค่ะ
ฝันเห็นผีกระสือด้วยเหรอ
ใช่ค่ะหนูฝันว่าพี่หนูเป็นผีกระสือค่ะแล้วก็เรื่องซอมบี้นี่หนูกำลังอยู่ในโรงเรียนแล้วซอมบี้ก็บุกมาแล้วจากนั้น แล้วแล้วก็ไปเปลี่ยนภาพตอนที่อยู่ข้างนอกแล้วก็แอบที่ ที่ถังขยะค่ะ
แล้วสุดท้ายน้องมีสุขโดนกินหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะ
ผีเลยหายไปเพราะว่าตื่นใช่ไหม
ใช่ค่ะตื่นก่อนค่ะ
ตอนนี้เอง
แล้วพอหลังจากตื่นมาแล้วอ่ะไปเช็คหรือเปล่าคะว่าพี่เป็นกระสือจริงๆหรือเปล่าวะ
อืมไม่ค่ะเพราะว่าเพราะว่ามันก็เป็นฝันอยู่แล้วค่ะก็ไม่ได้ตกใจค่ะ
น้องมิกน้องมิกว่าผีกระสือมีจริงเปล่า
ไม่มีครับ
เอาแล้วลอยอยู่ข้างหลังนะอะไรอ่ะข้างหลังอ่ะ
ข้อหนึ่งผมชอบกินเผ็ดข้อสองผมชอบกินหวานข้อสามผมชอบกินเปรี้ยว
เรื่องสี่ชอบกินจืด
ไม่ใช่
หนูเลือกข้อสามค่ะ
อืม
โอ๊ตว่าข้อหนึ่งล่ะ
ข้อสามครับ
เบ้นว่าข้อหนึ่งแน่เลยอ่ะต้องไม่ชอบกินเผ็ดอ่ะ
แล้วน้องตุลอ่ะข้อไหน เอ๊ะงั้นป๊อกงั้นป๊อกตามน้องตุลดีกว่าข้อสองได้คนชอบกินหวานเป็นเรื่องไม่จริงอยากรู้แล้วล่ะว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องไม่จริงน้องมิกเฉลยหน่อยเร็ว
ข้อที่หนึ่งเป็นเรื่องไม่จริงครับ
เย้โบทถูก
ชอบกินเผ็ดเหรอว้ายเฮ้ย ป๊อกจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังทั้งหมดสามเรื่องด้วยกันแต่ว่ามีอยู่หนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องไม่จริงเพื่อนๆต้องช่วยกันทายนะว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องไม่จริงเรื่องที่หนึ่งป๊อกไม่ชอบอาบน้ำเรื่องที่สองป๊อกไม่ชอบให้ตัวเองสกปรกเรื่องที่สามป๊อกไม่ชอบแปรงฟันเรื่องไหนเอ่ยที่เป็นเรื่องไม่จริงตู้แนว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 
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้อสองค่ะ
สองเบนเลือกสองเหมือนกัน
ข้อสองค่ะ
หมดเลยเหรอ
โอ้ยทำไมตอบข้อสองกันหมดเลยเนี่ย
เอาข้อสองด้วยก็ได้
โอ้ยสองกันหมดเลยอ่ะถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาต้องเฉลยแล้วแหละจะดูซิว่าถูกกันหรือเปล่า
เฉลยเลย
สงสัยอาจจะผิดอาจจะผิดก็ได้นะจะบอกให้
ครับ
เอาละตั้งใจดูดีๆเฉลยหนึ่งสองสามชเวบตู้แนวตู้แนวสองนั่นเองเอเอเอ
เย
ใคร
เย้
เย้ด
เอ๊ะถูกกันหมดูเลย
ถูกกันหมดเลยอะจริงๆแล้ว จริงๆแล้วป๊อกก็สกปรกก่อนนี่
น่าเนี่ย
น้ำทาก็ไม่ค่อยได้อาบด้วยอะป๊อกเนี่ย
เฮ้ยป๊อกไม่ต้องประหยัดน้ำขนาดนั้นก็ได้นะ
นั่นน่ะสิไม่ได้อาบมาตั้งสามอาทิตย์แล้วด้วย
ทุกคนมีคุณครูที่อยู่ในดวงใจกันหรือเปล่าอ่ะคุณครูที่ชอบอ่ะมีไหมมีไหม
รู้ค่ะ
คุณครูชื่อดวงใจใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
คือคนแบบไหนเหรอครับชื่ออะไรเนี่ย
ใจใจดีค่ะ สอนรู้เรื่องแล้วก็ถ้าทำผิดให้โอกาสค่ะ คุณครูฟางค่ะ ให้โอกาสถ้าเราทำผิดแล้วก็คุณครูก็จะให้ปรับปรุงตัวเองค่ะ
แล้วน้องมีสุขเคยทำผิดเปล่า
ไม่เคยค่ะ
แล้วได้โอกาสไหมอ่ะ
ยังไม่ทำผิดเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> ถามให้งง
อย่าทำให้น้องมีสุงงสิแล้วน้องมีสุคุณครูที่ชอบคนเนี้ยคุณครูสอนวิชาอะไรครับ
ภา ภาษาไทยกับ คณิตศาสตร์ค่ะ
น้องก๋วยเตี๋ยวน้องก๋วยเตี๋ยวคุณครูที่ชอบหรือเปล่าอ่ะ
มีครับ ตอนปหนึ่งปสองครับครูคนนั้นเขาจะแบบว่าถ้าจำไม่ผิดเขามีกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งด้วยเขาให้ท่องแม่สองถึงสิบสองนะครับ แล้วถ้าหากว่าท่องจนครบเขาจะให้รางวัล
แล้วน้องก๋วยเตี๋ยวได้รางวัลหรือเปล่าอ่ะ
ได้สองสามรอบครับ
แล้วนี่คุณครูเขาสอนวิชาอะไรเหรอครับคณิตศาสตร์เหรอ
เขาน่าจะสอนทุกวิชานะครับหมายถึงวิชาที่เป็น เนื้อหาภาษาไทยอะครับ ส่วนภาษาอังกฤษ teacher ก็จะสอน
น้องตูนมีคุณครูที่ชอบหรือเปล่าอ่ะ
ดีครับ
คุณครูผู้ชายหรือผู้หญิงอ่ะ
ดีครับ ใจดีครับคุณครูให้เล่นสนาม
นั่นก็เลยทำให้น้องตุนชอบคุณครูเหรอ
ใช่ครับ
แล้วถ้าถ้าคุณครูไม่ให้เล่นที่สนามจะชอบคุณครูเปล่า
อุ้ย อุ้ย
ชอบเหมือนเดิม
ชอบเด้อ
<laughs> ชอบ ชอบเหมือนเดิมแล้วคุณครูมีขนมให้กินเปล่า
มี
เล่าให้ฟังหน่อยสิคุณครูใจดียังไงอ่ะมีอะไรให้กินอ่ะบ้างอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ขนมเยอะแยะเลย มีบางครั้งก็ขนมปัง
แล้วมีนมเปล่ามีนมให้กินเปล่า
นี่พบเอาไปด้วยแล้วก็กินอยู่โรงเรียนด้วย
อืมคุณครูชื่ออะไรครับเนี่ย
คุณครูตากับคุณครูนกนิกครับ
น้องมิกมีคุณครูที่ชอบหรือเปล่า
มีครับ ตอนปสองครับ เป็นคนใจดีครับ เวลาใครทำอะไรไม่ดีเขาก็จะสั่งสอนเขาจะไม่ตีครับ เขาตลก เขาจะพาเพื่อนทั้งห้องของผมขำครับ
แล้วแล้วคุณครูสอนวิชาอะไรเหรอครับ
ภาษาไทยกับคณิตศาสตร์ครับ
อุ้ยนี่ป๊อกป๊อกอยากรู้จังเลยอ่ะถ้าเพื่อนๆอ่ะเจอคุณครูดุดุในโรงเรียนอ่ะเพื่อนๆจะรู้สึกยังไงบ้างอ่ะป๊อกอยากรู้จังอ่ะน้องมีสุขตอบหน่อย
กลัวค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ร้องไห้
ถ้าเห็นถ้าเห็นคุณครูแบบดุดุโหดโหดเลยในโรงเรียนน่ะกำลังทำโทษเด็กอยู่อ่ะน้องมีน้องมีสุขคิดยังไงอ่ะ
ก็ร้องไห้ค่ะก็ร้องไห้ค่ะ
ร้องไห้สงสารเพื่อนไหมอะถ้าเห็นเพื่อนถูกทำโทษอ่ะ
สงสารค่ะ
แล้วถ้าอยากเรียนกับครูโหดโหดดุดุเปล่า
ไม่อะค่ะเพราะว่าคุณครูมดตอนอยู่ปหนึ่งก็อยู่ห้องหนูที่จริงครูตาลคนที่สอนคอมพิวเตอร์จะต้องมาอยู่ ห้องหนูแต่ว่าครูตาลห้องสามเขาไม่เอาเขาก็เลยเปลี่ยนคนครูมดมาอยู่ห้องหนูสองปหนึ่งทับ สองเองแล้วก็ตอนปสองคุณครูมดก็
น้อง
ย้ายมาอยู่ปสองค่ะแต่ว่าอยู่ห้องห้าค่ะ
น้องน้องมีสุขพักหายใจก่อนแป๊บหนึ่ง
น้องมีสุขแรปมากเลยเมื่อตะกี้อะ
แซวเพื่อนนะป๊อก
อ่ะน้องก๋วยเตี๋ยวถ้าเจอคุณครูดุดุอยากเรียนไหม
ไม่อยากเรียนครับ ถ้าเป็นตอนกลับบ้านถ้าอยู่บนตึกผมจะรีบลงไปเลยครับ ว่าเขาจะมาเห็นแล้ว มาทำโทษผมด้วยครับ
อ้าวก็แสดงว่าทำความผิดอะไรมาที่ถึงกลัวทำโทษอ่ะใช่เปล่า
ไม่ใช่ครับ
กลัวโดนลูกหลงเหรอคะ
<laughs>
เคยโดนทำโทษเหรอใช่เปล่า
ไม่เคยครับ
ถ้าสมมติว่าคุณครูดุดุคนนั้นน่ะต้องมาเป็นครูประจำชั้นเราอ่ะเราจะทำยังไงอ่ะ
ทำตัวให้ตัวเองดีที่สุดจะได้ ครูเขาจะได้ไม่ดุเราครับ
น้องมีสุขอยากได้ไหมครูประจำชั้นดุดุ
บอกว่า no เลยค่ะ no ค่ะ no ค่ะ
โน่แปลว่าใช่ใช่เปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
พี่โบ๊ทนะขอฝากให้น้องๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งที่ YouTube ช่องเบ๊นโบ๊ทฟังเด็กคุย
พบกับพวกเราได้ในรายการเบ๊นโบ๊ทฟังเด็กคุยทางช่อง YouTube อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับโอเคค่ะ
โอเคครับ
โอเค
มากดติดตามกันเยอะๆนะ
เออ
วันหลังหนูจะมีมุกมุกเล่นมาให้พี่ป๊อกกับ พี่โบ๊ทพี่เบคพี่โบ๊ท
ได้เลย ป๊อกจะรอป๊อกจะรอ
โบ๊ทรอฟังเลยนะ
ไปกินส้มตำไปกินส้มตำบ้านมีสุขด้วย
ใช่ใช่
นะ หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการเบ๊นโบ๊ทฟังเด็กคุยวันนี้เราขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊าย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บา
บาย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 เจอกันเจอกันใหม่อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ
ย
น้องๆที่สนใจสมัครเข้าร่วมรายการเบ๊นโบ๊ทฟังเด็กคุย สามารถกรอกใบสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะ แล้วเรามาคุยกันนะครับ